ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงพรกฉุกเฉินนะครับ การที่จะกิจกรรมใดๆนะครับ คงไม่ได้อยู่แล้วครับเป็นการผิดกฎหมายนะครับ ต้องขอความร่วมมือนะครับ แล้วก็ปิดกั้นการจราจรนะครับ ไม่สามารถที่จะสัญจรนะครับไปมาได้นะครับ เดี๋ยวนักข่าวครับขออยู่ด้านข้างครับนักข่าวครับขอออกด้านนอกทั้งหมดครับพี่นักข่าวครับ
ไปหรือเปล่า
นักข่าวครับ
ต้องถามนี้ดีกว่า
นักข่าวครับก็อยู่ในนะครับด้านซ้ายมือผมครับนักข่าว นักข่าวครับขออยู่ด้านหลังก่อนครับนักข่าวครับขออยู่ด้านหลังก่อนครับขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนครับนักข่าวครับ เขาขอครับเดี๋ยวให้นักข่าวอยู่ด้านหลังเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เนี่ยช่วงนี้นะครับเป็นอยู่ในช่วงของการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับการทำกิจกรรมใดๆของท่านนะครับ เป็นการผิดต่อข้อกฎหมายนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังหลับนอนอยู่นะครับขอท่านตื่น
ไลฟ์อยู่
แล้วแยกย้ายเดินทางกลับนะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องเปิด
สวัสดีค่ะ
การจราจรนะครับเคลียร์พื้นที่
ขณะนี้เวลา 5:58 น.นะคะ มีคอฝอดักทั้งทางเข้าและก็ทางออกของหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะ
มีรถควบคุม
มีรถควบคุมฝูงชนมาด้วยนะคะ